เข้าไปเยอะมาลงนะกลุ่ม
ออกมาเหลือแต่ขาเปล่า ไป
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งเจ้าตาม
แต่แยกไม้นี่บอก ใช่ ก็มีลาย
โอ้
มันจะกด
ตอนของงานใหม่ดอกไม้งามอยู่เนาะของงานใหม่เนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมาแต่เช้าได้ดอกไม้งามงาม บัดสายมากกับมันก็อ่อนกะลาแล้วทั้งดอกไม้ทั้งคนละบัด
คนก็อ่อน
เออ
ดอกไม้ก็อ่อน
มันก็ฮ้อนได้ช่วงนี้ฮ้อนหลาย แดดแห้ง ถ้าเฮาสิไป
มาพอแล้วพอแล้วกิน
เพิ่นไหว้พระธาตุปั๊บเฮาก็สิทาปั๊บมันก็สิบ่งามปานใดแล้วนะจังซี้นะ ต้องรอจังหวะเพิ่นจักหน่อยแหน่ เพิ่นไหว้พระธาตุแล้วก็ให้เพิ่นได้วิทย์ไปจักหน่อยนะฮะจะเก็บประมาณนี้ล่ะ เฮาก็คิดว่าย่านดอกไม้เหี่ยวบาด
ทิพวรรณอนุรักษ์
ข่อยนี่ล่ะมาเปลี่ยนหันเป็นทิศตะวันตกนี่เขาเจ้าเขาสลับ ที่จริงหันอยู่ทางใต้มันดีแต่มันเลื่อน
เจ้า
มาเปลี่ยนหันย้ายเอื้องรับคือแม่น้ำอะนะ
มือใช้เครื่องมาแทนเดี๋ยวบอก
จ้ะ
อ้าวถวิลเด้คุณถวิลอยู่ไส
คุณยายเอื้องแล้วก็มันอยู่ใกล้ เนี่ยค่ะ
โอ้ถวิลบุปผาชาติ อยู่บ้านใด
หมู่สองค่ะ
บอกเมียตะบูน
หมู่สอง
หมู่สองกับหมู่
อยู่นั่น คุณสวัสดิ์บุญชัยบ่
เออ
เป็นศรีแลชาติ อยู่หมู่ใดก่อนถามแบบนั้น
สองเหนือค่ะ
โอ้อยู่ เหนือแต่ว่ากำนัน กำนัน
ยืนยงคนรัก
ยืนยงคนรัก
เข้าใจ
หมู่สองกลางแล้วก็ ธาตุพนมกลางเออธาตุพนมกลาง
เรียกบุญหลานนั่นอสมอมา
คุณทิพวรรณบัด
ค่ะ
โอ
เรียน
บ้าน
้ยาย
เปลี่ยนกันเนี่ย
ยายผู้นำ ผมเฮือนประจำ อายุอันเฮือนมีอันนั้นมี
เดี๋ยวนี้ก็เพียงหัวเข่าเลยถึงบุญกันยาวๆนะ
โอ้ยบ่ยานบ่เคยไหลเขาเฮือนปีนี้ไหลเขาเฮือนเจ้านะ
ตอนนี้ขออันกระสอบทรายมาอันต่อสามอันสามอันกันยากของเพื่อนได้
มีต้นไม้หยังก็ต้นหยังก็
จนพักกระโดดแล้ว
ต้นผักกระโดน
ผู้ใดมา
เก็บ เก็บนำก็บ่ทันเปียก
มาในที่เฮานั่นมาละว่าอันโอ้ยสะพอหนักถึงเพื่อนเลยมาปลูกพักกระโดนนะ พักกระโดนตั้งแต่ยาย
ผู้ปีบ่ได้ไหลเข้าปีนี้ซะมาไหลเข้าเฮือนข่อยเอานำก็บ่ทันจ้ามันไหลไปไหลนะ
เอาหน้ามันหลายเนาะ
จนประธานได้กระสอบทรายมาก็บ่ทัน
คุณณัฐวุฒิแสงน้อย เพิ่นดูแลดอกไม้คือเพิ่นอยู่ในห้องแอร์เนาะหุ่นเพิ่นเนาะหน้าเพิ่นเนาะ โอ้ คนไปลอยแต่ใดเนาะ
คนสวย
ลอง
คนสวย
ก่อนหน้านั้นเจ้าจะทำงานอยู่ไส
แต่ก่อนอยู่โลตัสท่านี่จ้ะ
โอ้สภาพมันก็ติดพวกไปลอยแต่โลตัสมา
จ้ะ
อัน แม่เจ้ามันบอกเพื่อนทัดไปน่ะบอก
บุญโฮมอ่ะ แม่บุญโฮมมวยมวยแม่มวย
บ่ทัดจากเงื่อน ทัดจากเงื่อนโยมอ่างเก่าไปหั่นน่ะบอก
แม่จ้ะ
แม่นบ่ที่เคยท่วงเจ้าน่ะบอก คือคนละคนคือน้องเจ้าบอก
คนเดียว
ที่มารักใส่บาตรกับแม่แหม
อ๋ออันนอกมาจาก
คือว่าทำงานโลตัสมันแม่นเจ้าเลยบ่เคยท่วงเคยแซวเจ้าอยู่เลย
ลุงมันอยู่กรุงเทพ
เงื่อนทัดไปหั่นไหมทัดกันไป
จ้ะ
คุณพิมพาคำเบ้า
แม่พิมพามา
โอ้บ่ท่านไหนมาบ่ ผู้เดียวน่ะบ่ โอ้คือสูตร
โอ้ละอยากไปถึงว่า
ก็ยากเจ็บ
โอ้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 
เจ็บ
ที่
ขา
ไปพวกโอ้โอ้โอ้ เอาเก้าอี้ให้เราเนี่ยเอาเก้าอี้ให้เราเนี่ยเอาเก้าอี้ไปบนไหนเราเนี่ยเอานั่งทั้งหมด
นั่นยังไปแล้ว
คุณวาสนานากร โอ้อยู่หมู่ใดนะ
ว่า
หมู่หานี่
วาสนาบ่ คือผู้ดอก ก็ว่ายายวาสนามาอีกแล้ว
หน้าก่อน
หน้าก่อนจ้ะนะ
ผู้หนึ่งวาสนาไอ้โส
เออ บ่หลงหลง
อันนี้หน้าก่อน
พานิโส
แม่ก่อน
เออ นิกรทนดีเนาะ
เนี่ยนี่ก่อนเนี่ยเจ็ด
อ้าว สุภานีบอกสุภานีบอก
ราณีเตโช
สุรานีจุราบอกสุรานีเตโช
ครับสายเมา
ทำไมเอ๊ะลงไป
หมู่ใดก่อนเหรอ อยู่หมู่ใดก่อน
หมู่หกจ้ะ
หมู่หก โอ้อันนั้นนครชัยเพิ่นบอกเกษตรสมบูรณ์บอก
ผู้ใหญ่นครชัยส่งเข้าประกวด
เออ ก็สื่อนี่คือดาราเนาะ อันนั้นก็เป็นพิธานันท์ ถือว่าแต่ใดบ่นี่หรือเปลี่ยน
เปลี่ยนจ้ะ
จะเป็นผู้นอกหรือเป็นผู้เอื้อยเขาจำมาเจ้าบ่ได้อยู่นี่
เรื่อย
เอื้อย
ถ้ามันนอกคือเฒ่า
เอื้อย บัดเนมมาอยู่นี่เป็นลูกบ่
ร้านจ้ะ
เป็นหลาน เป็นลูกผู้ใดเป็นลูกผู้นอก
จ้ะ
ผู้ใดเป็นผู้ฟ้อนบัดผู้ใดเป็นผู้ฟ้อน
ก่อนที่สองจ้ะ
แล้วมันลงกันเลย
คนไปไป
ลงกันเลย ทางผิด ทางผิด ผู้เอื้อยใส่ตุ้มหูใหญ่เนาะ ผู้ใส่ตุ้มหูจื้อไว้
แซ่บแห้งเนาะแตงเนาะ
คุณแม่บุญยรัตน์ธนฤทธิ์ อ้าวบ้านนี้
จ้ะ
อันหมักเด้งบัด
โอ้แม่
แม่อาพรผู้ใดไปส่ง เดี๋ยวอยู่พินเนาะมาอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เออเอา
ฮะ
มาบัด มา
เออจะหน่อยแล้วรับ
ย่างมา เอา แม่รัดมา
ไปอยู่ใกล้มาเอาเลยครับ เฝ้าเมื่อหนึ่งเข่าเลย
รับไป พรุ่งนี้เป็นวันพระเตรียมพร้อม มาฟ้อนหนาวัดที่ของรุ่นนี้บ่ได้ฟ้อนหรอกเนาะ
บ่
เอาลงไหม
มือตักบาทหรือเปล่าครับมือ
สงสัยสิไปฟ้อนสวนกุหลาบ
วันผ่า
บอกมันตักบาตรแล้ววัน
มื้อ
โอ้เลยวะ
เทโวโรหณะ 18
เขากระถินอันเด้ พระเจ้าจ้า
กิน
มาแต่มันบ่เข้าแถวเนาะแต่มันสวนกัน
เอาอยู่ว่า
แล้วก็มันขำนะครับเฝ้าเมื่อหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำ
มันขาว มันขาวให้ลูก
จะไปอยู่กรุงเทพนั่นแล้วซะดอกนี่มันจังเป็นแถว
เออหนึ่งเข่าให้ลูกเลย
เอาอยู่กรุงเทพซะบ่นี่ เก้าคนมันก็สวนเสียนสวนเสียนอยู่
นั่นสิหลายกว่านี้
ครับเร็วมาย้ายเร็ว
ไปย้ายบ่ล่ะครับ น่ะบ่ควบ จะไปไกลหลายมานั่งพี่บัดสิลง TikTok นี่มา
อย่ามาหันหน้า
ยามมาน่ะมาสิพาไหว้พระธาตุ ยามเข้ามาใกล้ๆแน่
เอายายไปใช้แบบนี้ย้ำนั่งลงเลยเออสิถ่ายรูป
พาไหว้พระธาตุหันหน้าไปทางพระธาตุเอาเชิญ ปุริมายาทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเหติมายาอุปริมายาทิสายาปปาลาคิริสเมปัปเตมหากัสสเปนาธาปิตังพุทธปุรังคทาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธปุรังคเจติยังอาหังวันทามิสัพพทา ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเมืองสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงโคนเสมกบุรพาจารย์วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันที่ 16 ตุลาคม 2567 ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นข้าโอกาสเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกพึ่งลูกเทียนพระบรมธาตุได้มีโอกาสมาปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกพุทธศาสนิกชนทั้งหลายด้านหน่วยดอกไม้วัดพระธาตุพนมได้ปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมงครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์พระคุณเจ้าผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยโดยเฉพาะหน่วยดอกไม้ทุกหน่วยก็ปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่ายากจนเข็ญใจ ได้ทรัพย์อปัญญาขออย่าได้เกิดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้ามีแต่กัลยาณมิตรทุกเมื่อเทอญสาธุ หันหน้า เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายวันนี้วันที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 อาตมาภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมได้ทำหน้าที่ดูแล ลูกๆหลานๆพ่อพ่อแม่แม่ชาวตำบลธาตุพนมที่มีรายชื่อมาปฏิบัติหน้าที่ดูแลทางด้านหน่วยดอกไม้ สลับกันไปวันละ9ท่าน9คนทางวัดก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆผ่านการเงินผ่านพระครูผ่านผู้ใหญ่บ้านมาถึงพระครู วันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วจึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับเจ้าหน้าที่หน่วยดอกไม้ โดยพร้อมเพรียงกัน สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ